ก็สวัสดีกับผม Bird Nong Krating กันด้วยนะฮะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปทุกคน วันนี้ทำคลิปคอนเทนต์ชื่อว่า ปากู้คนมาแอ่วนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นพื้นที่แห่งวันนี้ก็ผมก็จะออกกำลังกายแหละทุกคนอันนี้ก็พื้นที่แถวบ้านแล้วกันพูดแบบนี้ไปทุกคนไป มันก็เป็นแบบผมก็เดินด้วยเล่าด้วย ผมก็จะมาให้ทุกคนมาดูคลิปแถวบ้านผมนะครับทุกคน เมืองแห่งชนบทนะครับแบบทุกคนแบบไม่ได้อยู่ในเมืองไม่ได้หรูหราครับทุกคน ชิวๆครับทุกคนมีแต่ป่าไม้และเขาครับทุกคน ไปรับชมกันเลยทุกคน นี่ครับทุกคนทุกคนคิดว่ามันสูงแค่ไหนครับทุกคน มันสูงกว่านี่อีกนะครับทุกคน นี่ก็คือพระธาตุคอนผึ้งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะวิ่งไปนะครับทุกคน เป็นไงครับทุกคน ที่นี่นะครับทุกคนแถวบ้านผมนะครับทุกคน รักป่ารักเขาอย่าลืมรักเราบ้างนะครับทุกคนพามพามมันเด่นเด่นนี่ครับทุกคน วันนี้ครูบอกเลยว่าข้อดีนะครับทุกคน การมี เมียเฮ้ย เมียผัวแฟน ของคนแม่ฮ่องสอนนะครับทุกคน คุณจะได้ดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้ 100% ไปดูนะครับทุกคน เป็นไงครับทุกคนเป็นไงเป็นไง ตึกมีไหมไม่มีนะครับทุกคนสุดบรรยากาศเป็นไง โอ้ยสดชื่น เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็วิ่งมาถึงอยู่ที่กลางต้งแล้วนะครับทุกคน เพราะว่ามันไกลจากพระธาตุคอนผึ้งมากๆ แล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังว่าไกลแค่ไหนนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน วิวที่ผมก็จะมาออกกำลังกายนะครับทุกคน หรือเรียกว่าวิวกลางต้งนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน นี่บอกเลยว่าถ้าคุณวิ่งออกกำลังกายนะ คุณจะรู้สึกแบบ <sighs> โคตรสดชื่นนะครับทุกคน ไปที่อื่นต่อ เอาครับทุกคน ตอนนี้ผมก็วิ่งมาถึงที่แม่น้ำยวมครับทุกคน ดูสถานที่นะครับ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับ ทุกคนเห็นนั่นไหม ไอ้นู่นน่ะ สุดนู่นนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ผมวิ่งมาไกลแค่ไหนครับทุกคน นี่ ถ้าทุกคนไม่อยากรู้ใช่ไหมครับทุกคน เห็นนู่นไหม เห็นนู่นไหมครับทุกคน นั่นแหละครับทุกคน ที่ผมอยู่พระธาตุคอนผึ้งนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นเรียบร้อยนะครับทุกคน บอกเลยว่าโคตรเหนื่อย และบอกให้ ไม่มีหรอกครับทุกคน สารมลพิษนะครับทุกคน บอกเลย หายใจอะโคตรโล่ง ดูผมนี่ หายใจแบบโคตรโล่งเลย สดชื่นทุกคน มาออกกำลังกายนี่นะ โคตรสนุก ไม่มีหรอกรถรางตึกหรือว่าอะไรที่ใหญ่โตยิ่งใหญ่อลังการ มีแค่นี้แหละ แต่ก็มีความสุขสุดๆ นะครับทุกคน ไปต่อ เอาแล้วทุกคน อันนี้ก็เป็นสถานที่สุดท้ายที่ผมจะพาทุกคนมานะครับทุกคน เพราะตอนนี้ผมออกกำลังกายผมมาโคตรเหนื่อยแล้วครับทุกคน เพราะผมรวดออกกำลังกายนะครับทุกคน ก็นี่ก็นะครับทุกคน กลางต้งที่ผมพูดถึงนะครับทุกคน วนไปดูเลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะทุกคน ถึงจะบ้านนอก แต่บอกเลย ล้วนทุกก้าวทุกวินาที มีแต่ความสุขนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน การพาทุกคนมาแอ่วบ้านนอกนะครับทุกคน วู้